รวีน้องใหม่แกะกล่องในเกมล่าทรชน ที่แท้คือลูกชายของนุ่นดารัณ สนุกเข้มข้นขึ้นทุกตอนสำหรับละครสายบู๊เกมล่าทรชนทางช่อง 3 ผลงานของผู้จัดผู้กำกับนกฉัตรชัยเปล่งพานิชบอกเลยว่านับวันก็เริ่มทวีความดุเดือดขึ้นทุก EP ยากจะคาดเดาจริงๆ และหนึ่งในตัวละครที่น่าจับตาอีกคนในเรื่องนี้ก็คือรวี น้องชายคนเล็กของเจนนรี หรือแต้วณฐพรและลลิสา ตูนพิมปวี ที่โผล่มาเมื่อไหร่ก็เรียกเสียงฮือฮาตลอด และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเขามากยิ่งขึ้น หนุ่มคนนี้คือใครกันแน่ จากที่ไปสืบเสาะจนได้ทราบมาว่าไม่ใช่ใครที่ไหน น้องคือน้องไม้นรภัทรทิตะกวิน ลูกไม้หล่นใต้ต้นของนักแสดงรุ่นใหญ่ของนุ่นดารัณนั่นเองสำหรับไม้นรภัทรเกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2545 ตอนนี้อายุเพียง 19 ปีเท่านั้น และด้วยใบหน้าเท่ๆคูลๆบวกกับความสูงถึง 182 เซนติเมตรทำให้ไม้มีโอกาสไปเดินบนเวทีแฟชั่นโชว์แบรนด์ดัง Tube Gallery ซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่แจ้งเกิดให้กับเขา ส่วนเรื่องการแสดงเกมล่าทรชน ก็เป็นผลงานชิ้นแรกที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ ซึ่งคุณแม่นุ่นก็มีแนะนำเรื่องการแสดงบ้าง เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มคลื่นลูกใหม่ที่โปรไฟล์ไม่ธรรมดา และน่าติดตามเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ